สวัสดีครับ ผม Steve Ghost Hunter อ้าวตายและเกลือมีกระปุกเดียว โอเค สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมจะมาล่าท้าผีในด่าน Edgefield Road นะครับ ในโหมด Professional กันอีกเช่นเคยนะฮะ โอเค Quest ก็จะมีใช้ EMF Ghost Event แล้วก็ค่าสติต่ำกว่า 25 นะครับ โอเค ของเล่นขอเป็นพวก กระจกอะไรแบบนี้ กระจกหรืออะไรก็ได้ที่มันลดค่าสติ ดีๆนะครับ เทียนก็ได้ Summoning Circle อะไรแบบนี้ นะครับ แต่ไม่เอาไพ่ ผมไม่ชอบไพ่นะเกมนี้ ไปครับ ก็เอาไฟฉายกล้องแล้วก็ EMF ไปเลยนะครับ ชึบ โอ้ กระจกไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ครับ กล่องดนตรีไม่ใช่ โอเค ก็หาเบรกเกอร์ก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ควรจะทำ โอเคครับ เข้ามาแล้วก็เปิดไฟให้เรียบร้อยนะฮะ ฮึบ มีกระดูกไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราจะเช็คอูจานะ ในห้องซักผ้านะครับ โอเค อูจาไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คใต้ดินนะครับ เผื่อมี summoning circle นะครับ ไม่มีแฮะ โอเค กระดูกก็ไม่เจอนะ ชั้นสองนั่นแหละ อาจจะเป็นวูดูอะไรแบบนี้นะครับ วูดูก็ได้นะ วูดูก็ดีนะครับ เอ้ย บานนี้นะครับ โอเค อยู่ในครัวนะครับ เดี๋ยวค่อยหา เดี๋ยวเราจะหาหลักฐานกันก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องหยิบก็คือ กล้องวิดีโอ dot projector แล้วก็ไฟฉาย UV นะครับ อ้าวตายแล้วเอาลืมเอาขาตั้งกล้องมานะฮะ อะไรเนี่ย ลืมเอาขาตั้งกล้องมา โอเค ตัวดีไม่มี fingerprint นะครับ Ghost Orb ก็ไม่มี เนี่ย อุ้ย Ghost Orb Ghost Orb สวยสวยสวยโอเค Ghost Orb จริง Ghost Orb จริง วางไปเลยครับ Ghost Orb จริงนะตัวนี้ ต้องวางในห้องน้ำครับ นี่ โอเค สวย Ghost Writing กับ Freezing ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะเช็ค spirit box กันครับ แล้วก็ Ghost Writing แล้วก็เอ้ย thermo เดี๋ยวค่อย ดีกว่า เอาเกลือมาด้วยครับ เราจะปั๊มรูป โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค3จุด แล้วก็วางไปเลยครับ Are you here? Are you close? Where are you? เหมือนจะไม่มี Spirit Box นะขอเช็คไปหนึ่งยังอยู่ไหม ยังอยู่ห้องนี้ไหมเพื่อน ผมจะเช็ค Ghost Orb นะ อ้าวออกมาข้างหน้าแล้วนะครับตอนนี้ Are you here? Are you close? Are you here? ไม่มี Spirit Box ครับตัวนี้ เพราะว่า Ghost Orb นะครับก็คือตำแหน่งของมัน Ghost Writing นะครับ โอเค เอากล้องไปนะครับ Ghost Orb เนี่ยคือตำแหน่งจริงของผีนะครับผม ถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดตรงนี้แหละตรงที่มันลอยนะครับ ถ้ามี Ghost Orb เนี่ยเล่นง่ายนะครับผมจะบอกให้เพราะเราจะ รู้ตำแหน่งผี ว่าแบบเอ้ยมันอยู่ประมาณนี้หน้าอะไรเงี้ย โอเคครับตอนนี้โจทย์ของเราก็จะมีMare Revenant นะครับโจทย์นี้ไม่ยากนะฮะโอเค ของเล่นเป็นอะไรนะเอายังไม่ได้ไปหาเดี๋ยวไปหาไปนึง เดี๋ยวเราจะหากระดูกด้วยนะครับ วูดูหรือเปล่า ของเล่นเป็นวูดูนะครับโอเค เดี๋ยวเราหากระดูกด้วยนะครับ นี่ห้องนี้ไม่มีแฮะ ห้องนี้ล่ะ โอ้ my god ไม่มีเลยฮะ ห้องนี้ล่ะฮัลโหล หายากนะครับเนี่ยกระดูกเนี่ย ไม่รู้ว่าไปซ่อนที่ไหน โอ้ my god หาไม่เจอเลย ห้องนี้อุ้ยเจอแล้วสวย เออโอเค ทีนี้นะครับก็จะเหลือ Ghost Event ใช่ไหม ซึ่งเราต้องรอนะครับผม เราต้องรอ เดี๋ยววูดูเราไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย โอเค เฮ้ยวางดีๆ เอ้ย เอ้ยโอเคพอดีละ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเอากางเขนมานะครับ เอามากันไว้ กางเขนนะครับแล้วก็ธูปหนึ่งอันโอเค เอ๊ะไม่แน่ใจว่าเหยียบเกลือยัง เดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงน่าจะเหยียบแล้วป่ะ อ่ะเหยียบแล้วครับเรียบร้อยโอเค เหยียบแล้วเหยียบแล้ว วางไปเลยครับ2 อัน โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันนะครับ อีเวนต์ต้องรออ่ะ โอเคทีนี้ก็จะเหลือ3เฟรม นะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องยืนจุ่มนะครับผม เพื่อให้ผีอีเวนต์นะครับเดี๋ยวไปเอาธูปมาด้วยนะครับ ปึ๊บปึ๊บโอเค เดี๋ยวเราจะแอบห้องซักผ้าด้านในสุดนะครับ ห้องเนี้ยอ้าวอ๋อไม่เป็นไร <laughs> นี่ห้องนี้ห้องนี้ โอเค เอา DOTS มาด้วยนะครับ DOTS ไม่ได้ใช้ละ โอเคครับ ทีนี้ก็ ยืนจุ่มนะครับ ยืนจุ่มห้องนี้ไปเลย อ๋อมีค่าสติต่ำกว่า25ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเรามีตุ๊กตาวูดูนะ ทีนี้ก็รอมันอีเวนต์อย่างเดียว ปิด EMF ได้ไหมเนี่ย เสียงดังเสียงดัง รอมันอีเวนต์อย่างเดียวครับตอนนี้ คอหน้าต่างเขาอยู่ห้องนี้นะครับ รอ ถ้าอีเวนต์เสร็จนะครับผมก็จะไปเล่นวูดูเลยนะครับ จิ้มให้หมดละ อ้าว ปิดเบรกเกอร์เฉย โอ้ my god มาแล้วมาแล้วมาเปิดแล้ว เอ้โอเค ก็กลับไปจุ่มเหมือนเดิม ถ้าจะรอผีอีเวนต์มันก็ต้องแบบอดทนนิดนึงนะครับ อาจจะต้องแบบยืนเมื่อยนิดนึง ขอหน้าต่างนี้นะครับ Show yourself Freezing เหรอของจริงป่ะเนี่ย Show yourself เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้แหละว่า freezing จริงหรือเปล่า Show yourself ชื่ออะไรเนี่ย Kenneth Wright Kenneth Wright show yourself Kenneth Wright show yourself Show yourself อาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับรอมันอีเวนต์ Show yourself Show yourself โจทย์นี้ไม่ยากนะครับผีวิ่งเร็วมี2ตัว ถ้าผีเดินปกติตัดไอ้2ตัวนี้ทิ้งเลยครับแม่แค่นั้นแหละ ต้องดูตอนล่านะครับ แต่ตอนนี้ต้องการรูปผี Show yourself Show yourself Show yourself เดี๋ยวปิดในครัวด้วย Show yourself Show yourself Show yourself เฮ้ยนิ่งจัง นิ่งจังเราเนี่ย ไม่อีเวนต์เลยตัวนี้ อะไรอะ อีเวนต์หน่อยฮัลโหล ยังไม่อีเวนต์เลย อาจจะต้องแบบรอยืนแบบนั่งมันต้องยืนรอครับมันทำอะไรไม่ได้ รอผีอีเวนต์ก็เหมือนรอรถไฟที่สนามบินอะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับ เป็นไปไม่ได้ แต่ผีเกมนี้จะแปลกอย่างหนึ่งนะ ผีจะอีเวนต์ก็ต่อเมื่อผู้เล่นไม่ถือกล้องครับ ถ้าผู้เล่นไม่ถือกล้องเนี่ยอีเวนต์จะอีเวนต์ทันที แต่ถ้าผู้เล่นถือกล้องก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นแบบประมาณเนี่ย มันจะแบบ นิ่ง ไม่ทำอะไรเลยเห็นไหม ดูดิ ดูดิครับ นิ่งไหมนิ่งมาก ยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คไอ้ Ghost Orb สักครู่ครับ อ้าวตัวนี้ไม่ใช่แมนะครับ ไม่ Revenant ก็ทาเยน่าจะเป็น Revenant นะเกมนี้ ที่เรากำลังจะเจอนะครับน่าจะเป็น Revenant นะ เพราะว่ามี freezing นะครับ เห็นไหมมันมี freezing แต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเช็คแล้วกัน แต่จริงๆมันเช็คตอนล่าทีเดียวก็ได้อะ อุค่าสติผมก็เหลือ เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว น่าจะเป็น Revenant นะครับที่เราจะเจอนะ แต่ตอนนี้ผมต้องการให้คุณอีเวนต์ 7.0 นะครับ 7.1 เนี่ยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ตอนล่าแค่นั้นแหละ อีเวนต์หน่อยฮัลโหล มันมี quest ไงอีเวนต์อะ หรือจะอีเวนต์ตอน อีเวนต์เป็นควันก็ได้ แต่ถ้าเป็นควันขอแบบช็อตทีผืออะไรเงี้ย โอ้โห นิ่งจัด ขอร้องเลย ขอร้องเลย ไม่อีเวนต์เลยครับเนี่ยผมนั่ง ผมยืนรอเนี่ย เล่นของครับ Show yourself เฮ้ยอีเวนต์ดิเพื่อนมันจะล่าอย่างเดียวเลยวะ Show yourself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  มันไม่อีเวนต์เลยอ่ะ ขอร้องเพื่อน มี quest event ไม่ใช่หรอก Show yourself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  ไม่อีเวนต์เลยครับ ทำไงนี่ โอ้โห จะล่าอย่างเดียว อุ้ย สวยโอเค มาเลย แม่กว่าจะอีเวนต์นะครับ กางเขนไม่ต้องแล้วเอานี่มาเลยวูดูครับ สองทูบนะ โอเคแต่ต้องเปิดไฟก่อนครับเนื่องจากว่ามันมืดมาก มา ห้องนี้แอบได้นะครับมาเลย โอเค เปิดไฟหน้าบ้านด้วยอุ้ยมาแล้ววะ โอเค Revenant นะครับ โอเคนะครับเป็นอย่างที่คาดไว้นะครับว่ายังไงเราก็ต้องเจอ Revenant อะไรเนี่ย Revenant นะ ยังไงก็ต้องเจอ Revenant นะครับ เพราะว่าผีเปิดไฟได้นะครับเกมนี้ โอเคหยุดแล้ว ออกเลยออกเลย ผีเปิดไฟได้นะครับก็ตัดแม่ทิ้งได้ทันทีนะเพราะแม่ไม่สามารถเปิดไฟได้ โอเคแล้วก็ในห้องนะครับผมมันก็มี freezing ด้วย มันมี freezing นะครับแต่ตอนผมเช็คมันไม่ได้ติดลบ มันไม่ได้ติดลบนะครับแต่ผมก็พอจะเดาได้ว่ายังไงก็ต้องเจอRevenant นะครับถ้าเป็นทาเยก็ ถ้าเป็นทาเยมันต้องเจอตั้งแต่แบบช่วงต้นเกมแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ไป เฮ้ยเดี๋ยว ลืม quest แป๊บนึงโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้ว แม่ผมลืมครับ เดี๋ยว ต้องต่ำกว่า25ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มแบบจิ้มรัวๆเลยครับ อาจจะต้องจูอีกรอบหนึ่ง มาเลย แม่เกือบไปแล้ว มาจิ้มเลยครับ ตามยัง โอเคตามแล้วฮะไปออกเลย ที่ผมบอกว่าอาจจะต้องจูอีกรอบคือเผื่อมันโดนหัวใจไง ถ้ามันโดนหัวใจอ่ะก็ต้องจูอีกรอบประมาณนี้ โอเคนะครับผีก็เป็น Revenant นะฮะ รูปถ่าย80 ดอลนะครับตังได้ทั้งหมด 1,305 บาท เวลาที่ทำได้ก็ ตีไปเลย16 นาทีนะครับประมาณนี้เสียเวลาตรงที่รอมันอีเวนต์เนี่ยแหละ นะ มัน แบบ มันต้องรออ่ะมันรอนานอ่ะรอผีอีเวนต์อ่ะไม่รู้จะอีเวนต์เมื่อไหร่นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย